พรุ่งนี้วันลอยกระทง ซึ่งก็นอนคิดนอนไปนอนมานะว่า มันคือวันลอยกระทงหรือวันวาเลนไทน์กันแน่วะเนี่ย ไอคนมีคู่ก็แล้วไป ไอคนไม่มีคู่แม่งก็กระวนกระวายชี้หายห่วงแต่จะไม่มีคู่ ถ้ากูเป็นเจ้าแม่คงคานี่กูแม่งโคตรน้อยใจเลยนะจริงๆ คือมึงตอแหลมาลอยกระทงอ่ะอีดอกแต่ที่ไหนได้มึงอยากมากับใครสักคน มึงอยากมากับแฟนอีดอก คือเอาง่ายๆคือมึงไม่ได้ตั้งใจจะมาลอยกระทง จิตใจมึงไม่ได้อยู่กับกระทง และมันก็ไม่ได้สำคัญว่าจะมันได้ลอยหรือไม่ได้ลอย แต่มันสำคัญที่ว่ามึงจะไปกับใครแค่นั้นเอง พูดก็พูดเถอะ มึงแทบจะไม่ได้ขออภัยเจ้าแม่คงคาด้วยซ้ำแม่งขอแต่ให้ร่ำให้รวยชีวิตมีแต่ความสุขขอให้หนูกับแฟนรักกันนานๆ กูเลยอยากสิถีบให้แม่งตกน้ำชิ มันไส้